มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชุมชน นับว่ามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรามาหลายยุคหลายสมัยนะคะ แต่บางที่บางแห่งก็นับวันจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ได้พลิกฟื้นมรดกภูมิปัญญาของชุมชน กลับมาให้ชนรุ่นหลังได้สืบสานและเห็นคุณค่ามากยิ่งขึ้น ภายใต้โครงการศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช และอีกหนึ่งต้นแบบที่เราจะได้เห็นก็คือ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลาค่ะ เดี๋ยวเราตามพี่เต้ไปชมแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมปลายด้ามขวานแห่งนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ
วันนี้ดูน้องเต้จะดีใจและปลาบปลื้มมากๆเลยนะคะ ได้มีโอกาสมาเยือนบ้านเกิดตัวเองที่จังหวัดยะลา ต้องบอกว่าจังหวัดยะลาเป็นเมืองที่น่าค้นหาและสวยงาม ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม รวมไปถึงมรดกภูมิปัญญาที่มีคุณค่า ที่มีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน รวมไปถึงศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลาแห่งนี้ ที่เป็นศูนย์รวมของการบอกเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่เคยเสด็จเยือนพระสกนิกรในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้ปิติศักดิ์เยาวนานนท์นะครับ วันนี้ขอรับหน้าที่จากน้องโบนะครับนำทุกท่านมาสัมผัสกับวิถีชีวิต วัฒนธรรมรวมถึงภูมิปัญญาที่ยังไม่ได้สูญหายไปตามกาลเวลานะครับ อยู่ที่นี่ครับที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลนาถ้ำจังหวัดยะลาครับ มีอะไรที่น่าสนใจมั่งตามผมมาเลยครับ ขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมเต้ปิติศักดิ์นะครับ พอดีจะมาตามหาอาจารย์นวรัตน์น้อยพงศ์นะครับ
ค่ะดิฉันนวรัตน์น้อยพงศ์นะคะ
อ๋ออาจารย์เองเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ก่อนอื่นเลยคงต้องถามถึงศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชศูนย์นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นมายังไงครับ เริ่มก่อตั้งมาได้ยังไง
ค่ะ
และมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างครับครับ
อ๋อ ค่ะที่ชุมชนตำบลหน้าถ้ำเนี่ย
ครับ
เป็นชุมชนที่มีบริบทของโบราณสถานโบราณวัตถุจากการที่ว่าเรามีองค์พระพุทธไสยาสน์มีพระท่านเจ้าเขาเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นที่มาเรียกได้ว่าประเพณีในพื้นถิ่นเลยที่โดดเด่นที่สุดที่ชาวบ้านหน้าถ้ำถือว่าลูกหลานตรงนี้จะขาดไม่ได้ก็คือมีประเพณีแก้บน100
ครับ
ปีเราจะทำปีเว้นปีและอีกประเพณีหนึ่งคือประเพณีห่มผ้าพระท่านบรรทม
ครับ ครับ
นะคะ
นี่คือประเพณีสำคัญที่เราปฏิบัติกันอยู่ในทุกๆวันนี้เลย
สำคัญ ค่ะ
นะครับ นี่คือในส่วนของนิทรรศการภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอยู่ในส่วนนี้คือถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลหน้าถ้ำแห่งนี้ แต่อีกส่วนสำคัญที่ต้องมีในทุกๆ
ค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชเลย นั่นก็คือ ส่วนของงาน จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
ด้านหลังนะคะด้านโน้นจะเป็นค่ะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์เสด็จมาที่วัดถ้ำเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าเราคนที่นี่มีสิ่งดีๆ
อ๋อก็จะอยู่ฝั่งโน้นเลยนะครับ ครับ โอ้ ครับ ครับ โอ้โห ครับ ครับ ครับ
ที่ทำให้ ชุมชนตรงนี้อยู่เย็นเป็นสุข ตรงนี้เราจะเป็นศูนย์เรียนรู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีทั้งหมด
ครับ ครับ
เราจะประชาสัมพันธ์นักเรียนในเขตเทศบาล แล้วถ้าอยากจะมาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ยะลาต้องมาที่นี่
ครับ ครับ
แล้วเราก็มีนักเรียนที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยนำให้ความรู้ทุกจุดเลย
ครับ อ๋อทั้ง ครับ
เราสามารถดึงเอาอาชีพวิถีชีวิตของคนโบราณ
ครับ
เมื่อก่อนที่นี่เขาทำขี้มายาขาย
ครับ กี้มายา
ค่ะ เป็นดิน
ครับ
ที่อยู่ในถ้ำ
ครับ
ผสมกับขี้ค้างคาว ชาวบ้านนะแต่เดิมเขาก็ขุดกวาดขี้ค้างคาวผสมดินตรงนั้นแหละมาขาย
ครับ โอ้โหนำขี้มายาให้กลายมาเป็นดินมายาแล้วก็นำมาสร้างอาชีพวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นวรัตน์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ ดินมายา ค่ะ
กับการที่ทำให้เราได้รู้จักจังหวัดยะลานะครับขอบพระคุณมากๆนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกท่านเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋ออยู่กันเต็มแม็กเลยตอนนี้ผมกำลังคุยอยู่กับคุณพี่มีชื่อว่าอะไรครับแหมทราบข้อมูลเยอะแยะเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ปริยาหนูน้อยนะครับ
ครับ ผ้าสีมายานี่คืออะไรยังไงครับครับ
เสื้อคุณเต้นี้แหละค่ะที่สวมใส่มันเป็นสีจากสีมายาคือสีดินนะคะ
อ๋อที่ผมใส่อยู่นี่ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
จากที่ป้าใส่อยู่นี้ก็สีมายาค่ะ
ครับ ขออนุญาตลงมือทำด้วยคนแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับครับครับผม
เชิญค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
โอ้โหถ้าหากอันนี้สมมุติว่าเป็นเสื้อต้องค่อยๆพับมาทีละทีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช้หนังสติ๊กค่ะ
ครับ
ลักษณะแบบนี้นะคะค่ะให้มันแน่นนะคะ
ครับ
ไม่ให้สีข้าวตรงที่รอยยางนี่มันจะออกมาเป็นลายเราเอามามัดก่อนทำเป็น
อ๋อ
ลวดลายต่างๆอันนี้หนึ่งอันแล้วก็ลองอีกสักปล้องหนึ่งนะคะ หนึ่งปล้องแล้วค่ะเวลามัดต้องให้แน่นจริงๆนะคะเพราะว่าไม่นั้น
ครับ แน่นจริง
สีมันจะไหลเข้าไปเป็นพื้นเดียวกันหมดลวดลายเนี่ยมันจะอยู่ที่ยางเนี่ยลายเสื้อเนี่ยค่ะมันอยู่ที่เรามัด
ๆได้ไหมครับผมเรื่องนี้ได้ไหมครับ ที่เราทำลักษณะนี้อยู่ก็หมายความว่าเรากำลังฝึกว่าลายนี้จะต้อง
ค่ะมัดแบบนี้
ทำให้ออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้
ค่ะ
เป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ให้กับเด็กๆให้กับเยาวชนที่มาเรียนรู้อยู่ตรงนี้อยากเห็นจังเลยว่าพอเรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเอาลงไปย้อมสีแล้วมันจะเป็นยังไงก็ต้องเอาจุ่มลงไปในสีนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมได้เห็นในวันนี้นั่นก็คือการเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนก็ตามนะครับก็คงไม่สามารถทำให้มรดกภูมิปัญญารวมถึงวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแห่งนี้สูญหายไปตามกาลเวลาเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณลูกๆด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับมรดกภูมิปัญญารวมถึงวัฒนธรรมอันเก่าแก่ที่เราได้เห็นในวันนี้นะครับทั้งจากศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลหน้าถ้ำซึ่งเปรียบเสมือนเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมรวมไปถึงภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในชุมชนและเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้ทั้งหมดนั้นเป็นตัวบ่งชี้ได้เป็นอย่างดีนะครับว่าพวกเราคนไทยปลายด้ามขวานจังหวัดยะลาแห่งนี้ยังคงมีวิถีทางวัฒนธรรมที่ดีและจะยังคงมีเช่นนี้ต่อไปให้เราได้ชื่นชมไปอีกตราบนานเท่านานละครับน้องโบ
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลาแห่งนี้ นอกจากจะเป็นแหล่งศึกษารวบรวมอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาวชุมชนตำบลวัดหน้าถ้ำแล้ว ยังดำเนินการได้อย่างเข้มแข็งอีกด้วยค่ะ แถมยังรู้จักนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ให้มีมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นแบบดีๆของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชต้นแบบนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโบสาวิตรีสุริชานนท์กับเรื่องราวของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช ที่จะทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมที่สวยงาม และมรดกภูมิปัญญาที่เก่าแก่ของชุมชนในแต่ละพื้นที่ค่ะ และวันนี้ค่ะพี่เต้ปิติศักดิ์ก็จะพาเราไปชมศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชต้นแบบ ที่ตำบลนาขยาดจังหวัดพัทลุง ที่นี่จะมีจุดเด่นอะไร เราตามพี่เต้ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเต้ปิติศักดิ์เยาวนานนท์นะครับวันนี้พี่เต้จะขอนำน้องโบรวมถึงทุกๆท่านนะครับเดินทางมาที่ตำบลนาขยาดในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับเพื่อมาติดตามการดำเนินงานของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชต้นแบบอีกหนึ่งแห่งนะครับซึ่งผมได้ข้อมูลมาว่าที่นี่เขามีการดำเนินงานกันอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวละครับแต่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องตามไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลนาขยาดจังหวัดพัทลุง ที่เต้จะลงมาชมในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดพัทลุงมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมที่รวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านมรดกภูมิปัญญาของชาวนาขยาดแล้ว ยังเป็นที่จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ให้เราได้ชมอีกด้วยจากสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงห่วงใยพระสกนิกร ชาวบ้านได้นำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์มาปฏิบัติ และนำไปสู่การดำเนินงานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชจนประสบความสำเร็จอีกด้วยค่ะ
เอา ไปได้มากครับแต่งตัวล่อจัง
ขอบคุณครับคุณลุง
ไปเลยนั่งโลราครับลุงไหม
ที่ไหนล่ะครับ
เตสู้หาตั้มนะครับจะเริ่มหลัด วัดด่านเสนะครับ
กำลังจะไปอยู่พอดีเลยครับไปทางไหนล่ะครับคุณลุง
ครับ ตรงไปเลยครับลูกเบ้าเลี้ยวคว้าเข้าไปเลย
ขอบพระคุณนะครับคุณลุง เอาละครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่บริเวณวัดลานแซะนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลนาขยาดแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชที่ผมกำลังมองหาอยู่เนี่ยเป็นอาคารไหนกันแน่ครับ โอ้โห
คุณเต้ทางนี้
สงสัยจะใช่ท่านที่นัดเอาไว้นะครับ รีบไปหาเลยดีกว่าครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประธานโทษนะครับ เป็นประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลนาขยาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สรุปแล้วท่านประธานครับ อาคารหลังไหนกันแน่ครับ ที่เป็นส่วนในการจัดแสดงศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชนะครับ
อาคารหลังนี้ครับ
ครับ
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลขยาดวัดลานแพะ
เราไปชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพร้อมๆกันก่อนเลยดีกว่าครับ อ๋อในส่วนนี้ก็คือเป็นโครงการตามพระราชดำริ
เป็นห้องนิทรรศการ
ครับ
พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่เสด็จเยี่ยมพสกนิกร
ครับ ครับ
ชาวจังหวัดพัทลุง
ก็คงต้องขออนุญาตถามท่านประธานนะครับ
ครับ ครับ
ถึงที่มาแล้วก็จุดเริ่มต้นในการก่อตั้งศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลนาขยาดแห่งนี้นะครับ ว่ามีที่มาอย่างไรแล้วก็ดำเนินการกันอย่างไรตลอดมานะครับ จนทุกวันนี้ถือว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชต้นแบบอีกหนึ่งศูนย์เลยนะครับ
ตั้งแต่
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมรื้อฟื้นวัฒนธรรมขึ้นมา 2547 เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน
ครับ ครับ
ก่อนจะ
อ๋อ
ได้เป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชดีเด่น
ครับ
ระดับประเทศได้รับความร่วมมือจากท่านพระครูสารกิจตรเจ้าวัดวัดลานแซะและก็
ครับ
ส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ให้ความร่วมมือตลอดถึงชาวบ้าน
ครับ ครับ
ราษฎรทั่วไป
ในช่วงแรกการดำเนินงานเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชซะเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายก็คือได้ยกระดับมาเป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชแล้วตอนนั้นนี่องค์ประกอบหลักๆนี่เราต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ฝึกอบรมเด็ก
ครับ
ด้านศิลปะมโนราหนังตะลุงอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ฝึกนักเรียนขึ้นมาให้เด็กรุ่นหลังขึ้นมาแทนต่อไปเนี้ย
ครับ
วิชาเนี้ย
ครับ
เราไปเรียนไปศึกษาต่อเอา
ครับ
ศิลปะอันเนี้ยไปแสดงให้เขาดูได้
ครับ จากการสนับสนุนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนี่ได้นำมาจัดการบริหารกันอย่างไรบ้างครับครับ
เน้นหนักในศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
และก็การประกอบอาชีพของราษฎรในจังหวัดในพื้นที่
ครับ
พยายามต่อยอด
ครับ
จากโครงการที่มีอยู่เดิมแล้ว
ครับ
ให้ดีขึ้นให้ราษฎรในพื้นที่อยู่ดีกินดี
อย่างวันนี้ผมมานี่ผมจะมีโอกาสได้ดูไหมครับ
มีมโนราให้ดูมีหนังตะลุงให้ดู
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปชมการแสดงข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ครับ
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเกี่ยวกับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้และความเข้าใจให้เห็นถึงคุณค่าของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเหล่านี้ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ
เกิดประโยชน์กับบ้านเมืองเป็นการเสด็จพ่อ หมายถึงว่าวิทยายุทธที่เสด็จพ่อได้ใส่ทั่วในมุมนั้นลูกจำและนำไปปฏิบัติได้
โอ้โห ขอปรบมือให้ก่อน แล้วก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ขออนุญาตนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ครับผม แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยได้ชื่นชมไปแล้วกับการรำมโนรา
ครับครับ
แล้วก็พอได้มาเห็น
เอ่อ
โอ้โห การเชิดหนังตะลุงเมื่อสักครู่แล้วยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่
ครับครับ
ก็อยากมาเห็นหลังฉากครับว่าหลังฉากเนี่ยมีคนพากย์อยู่กี่คนกันแน่
<laughs> เอ่อ ครับครับ
เห็นมีอยู่ 3-4 ท่านใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่หรือเปล่าครับ
ก็คนเดียวครับคนเดียวครับฝึกพูดเราดูตัวละครแล้วเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองพูด
ครับ ครับ เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะการแสดงของคนใต้เลย
ครับ เป็นนิทานเป็นการครับเป็น
ครับ
นิทานเป็นการขับร้องกลอนทางใต้ก็เรียกขับบท
ครับ ครับ เรียกว่าการขับบทนี่คือเสน่ห์ของหนังตะลุงเลยนายหนังหรืออาจารย์ผอ.ถือว่าเป็นผู้หนึ่งในการที่เป็นคนสำคัญในการถ่ายทอดศิลปะการเชิดหนังตะลุงตรงนี้ด้วย
ครับครับ ครับ ครับครับ
สอนด้วยใช่ไหมครับ
ครับตอนลูกศิษย์ลูกหาด้วยอยากให้ ศิลปะโบราณยังคงอยู่บ้างนะผมดีใจนะน่าภูมิใจครับไม่สูญหายแน่นอนผมมั่นใจว่าหนังตะลุงไม่สูญหายแน่นอน
ครับ โหต้องขอบคุณครูมากๆเลยนะครับขอบคุณครับอย่างรุ่นผมนี่ยังพอไหวไหมครับ
ครับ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 ยินดีครับยินดี โอเคโอเคเลยโอเคเลย
ขออนุญาตเลยนะครับครับผมโอ้โห
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวลองดูสักหน่อย
นะครับ <laughs> ได้มาเห็นที่หลังฉากเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่า ใช้คนแค่คนเดียวเท่านั้นขอบคุณนะครับเอาไหว้หน่อยครับไหว้หน่อยครับขอบคุณครับ
ครับครับผมครับผม
ครับ ครับบอกได้เลยนะครับว่าผมรู้สึกดีใจแทนลูกๆหลานๆชาวจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับและที่นี่นี่แหละครับที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลนาขยาดจังหวัดพัทลุงถือว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชต้นแบบสถานที่ที่ชาวตำบลนาขยาดได้เก็บรวบรวมสมบัติทางวัฒนธรรมของพวกเขาเอาไว้ที่นี่และดำเนินการได้เป็นอย่างดีและเข้มแข็งมากๆด้วยแหละครับน้องโบครับ
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลนาขยาดจังหวัดพัทลุงที่พี่เต้พาเราไปติดตามในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ที่รวบรวมองค์ความรู้และมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าและเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆในการต่อยอดและสร้างสรรค์ให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ